เคยมีเซ็กที่ไหนแบบเป็นที่แปลกๆบ้างไหมคะ
อินคามั้งคะ
ในรถเหรอ
ใช่
พาสาวเข้าบ้านกลับมาอีกแล้วนะฮะสวัสดีคุณผู้ชมครับผมอยู่กับผมเปเป้ผาลวีเหมือนสุดใจนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับมาเห็นผมนี่ใส่ชุดเบสบอลแบบนี้ดูทะมัดทะแมงฮะวันนี้เราจะมาปาร์ตี้กับสาวๆในธีมกีฬาแต่ผมออกกำลังกายคนเดียวไม่ได้ต้องมีเพื่อนของผมไอ้เจมาช่วยออกกำลังกายกับผมถ้าพร้อมแล้วเจอยู่ไหนวะเจ โอ้
แล้ว
โห บ้านผมอยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวบางวันมีลิฟต์ตอนนี้มีบันไดเลื่อนแล้ว
ไฮเทคกว่าเดิม
โอ้โหแล้ววันนี้บอกให้ออกกำลังกาย
เนี่ยไม้แบตเนี่ย
ไม้แบตหรือไม้ตียุง
ไม้แบตดี
ไม้แบตมึงเอามากี่อัน
อ้าวก็เอามาอันนึงไงให้มึงตีไง
กูจะตีกับใครคือกูต้องเดาะลูกแบตเล่นเหรอมึงไปเอามาอีกเร็วๆ โหคุณผู้ชมครับ ไม่ได้เรื่องเลยฮะแทนที่จะเอามาสองไม้แต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้สาวๆที่จะมาปาร์ตี้บ้านผมแซ่บเหมือนเดิมแน่นอนสายปาร์ตี้แบบนี้ต้องติดตามเลยฮะเจมายังฮะ
นี่ไง
ได้แล้วได้แล้วแล้วเอาไม้มาแล้วลูกอยู่ไหน
นี่ไงลูก
วันนี้เราทำอะไร
ตีแบต
ตีแบตนี่ลูกอะไร
ปิงปอง
แบตกับปิงปองคือมึงเอามาเล่นด้วยกันได้
ได้แน่นอน
โอ้ตาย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 คุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์กับมันก่อนแล้วเดี๋ยวรอสาวๆมาด้วยว่าวันนี้เนี่ยสาวที่มาออกกำลังกายบ้านผมจะมาตีแบดกับผมหรือจะมาเล่นกีฬาแบบไหนเนี่ยจะแซ่บเซ็กซี่ขนาดไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปพบกับเธอแต่ตอนนี้ขอเคลียร์กับมันก่อนไม่ไหวจริงๆ
เอ้ามันเล่นไม่ได้ตรงไหนวะ ก็ตีได้เนี่ยเฮ้ยมันทำไมตีไม่ได้เนี่ยตีเงี้ยตีเงี้ยตีเงี้ยเนี่ยกูยังตีได้เลย
ไหนตียังไหนมึงตียังไง เอาเหรออ๋อต้องเล่นแบบนี้
เออ
โอเค วันนี้ฮะผมจะต้องมาเปิดสักราเปิดโต๊ะสนุกใหม่ครับเพราะว่าวันนี้บ้านของผมเนี่ยนะฮะซื้อโต๊ะสนุกมาใหม่แล้วฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกีฬากันตามธีมที่บอกเลยแล้วไอ้เจไปไหนวะเจเว้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
เราจะไปตีแบตกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้มึงมาอะไร
ในเลื่อนสิครับ
บ้านกูมีบันไดเลื่อนทุกจุดเลยเหรอ
โอ้บ้านรวยเลย
โอ้สุดยอดเลยนี่กูเป็นเจ้าของบ้านกูยังไม่รู้เลยนะเนี่ยแล้ววันนี้มาในธีมกีฬาอย่างที่บอกไปไหนเนี่ยธีมกีฬา
เนี่ยตีแบต
อยู่ในบ้านจะมาตีบงตีแบตอะไรเล่านี่ซื้อโต๊ะสนุกมาใหม่เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวปาร์ตี้ของเราฮะสาวๆก็รออยู่แล้วด้วยที่จะมาปาร์ตี้มาร่วมเล่นสนุกมาฉลองโต๊ะสนุกใหม่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาต้อนรับสาวที่มาปาร์ตี้กับเราในวันนี้เลยดีกว่าถ้าพร้อมแล้วนะครับผมขอเสียงปรบมือดังๆด้วยมา
เอา
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเหมียวเหมียวค่ะ
ชื่อเหมียวเหมียวตายแล้วชื่อเหมือนแมวเลยอันนี้พี่ชื่อเป้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยินดีที่รู้จักค่ะให้งานโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีที่รู้จักน้องพี่ชื่อเจ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
วันนี้มึงต้องเป็นพิธีกรมั่นใจไหม
มั่นใจ
อยากเฉิดฉาย
เฉิดฉายมาก
วันนี้พี่จะยกหน้าที่ให้มึง
จริงปะเนี่ย
ทำให้ดีเอาเขามาปาร์ตี้ทั้งทีอย่าให้เขาเหงาพี่ฝากความหวังไว้ที่มึงด้วยไป
น้องมีผัวยังครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้าอะไรอ่ะ
ค่อยๆเอาใหม่
ตอนนี้มีแฟนยังครับผม
ยังค่ะ
หนูชอบผู้ชายสเปคแบบไหนครับ
หล่อๆล่ำๆอะค่ะ
ไม่ล่ำแบบพี่ได้ไหมอ่ะ
ลีลาดีไหมอะคะ
อุ้ยเรื่องดีเลยนะ
เดี๋ยวว่าไปใหญ่ละ
อ่า
พอเถอะ มานี่
เอา
คุยไม่เป็นหยิบมาดิหยิบมานี่อุปกรณ์ดอกไปเรื่อยๆดอก
ก็กูเป็น เดี๋ยว อ๋อนี่เหรอ
โอเคเอาละครับผมไม่นั้นนะฮะเดี๋ยวมาทำความรู้จักน้องเหมียวเหมียวให้มากขึ้นดีกว่าเหมียวเหมียวถามก่อนเลยปกติเคยไปปาร์ตี้บ้านผู้ชายหรือเปล่าคะ
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ปกติหนูไปไหนบ้างไหมคะ
ก็ไปแบบตามงาน festival ไปแบบตามผับอะไรอย่างงี้
อ๋อชอบไปแบบนั้นเลย
ค่ะ
วันนี้เนี่ยพี่เปเป้มาในธีมชุดกีฬาปกติเหมียวเหมียวเล่นกีฬาไหมคะ
ไม่ค่อยเล่นค่ะเล่น
ไม่ค่อยเล่นเลยแต่เรามีแบบกีฬาที่เราชอบไหม
ใช่
คะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อยู่ในร่มก้มแล้วแทงอะไรอย่างเงี้ย
กีฬาอยู่ในร่มก้มแล้วแทงนั่นก็คือ
สนุกเกอร์
อ๋อเป็นสนุกนั่นเองตายแล้วพี่ก็คิดว่าเป็นอย่างอื่นปกติแทงเป็นไหมเอาดีๆ
ปกติจะเล่นพูลแบบเป็นเล็กๆอะลูกใหญ่ๆใช่
แต่โต๊ะใหญ่ไม่ถนัด เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะสอนน้องแทงแล้วกัน
ได้
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่เนี่ยก็อยากจะเห็นลีลาการแทงสนุกของน้องเหมียวเหมียวแล้วแต่ก่อนอื่นเหมียวเหมียวเนี่ยเคยแบบว่าดูกีฬาแล้วชอบนักกีฬาคนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าเป็นนักฟุตบอลน่ะก็ไม่แพ้ชาลีชัปปุยป่ะ
ทำไมถึงชอบชับปุยคะ
หล่อเป็นฝรั่งที่แบบหล่ออะหล่อโดนใจแบบมีหนวดมีเคราหน่อยๆอย่างเงี้ย
สเปคของเราเราชอบผู้ชายแบบไหน
หุ่นล่ำนิดนึงแล้วแบบมีหนวดบางๆหน้าคมๆผิวแทนๆอะไรเงี้ย
มีหนวดบางๆล่ำนิดนึงอย่างพี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราพี่จะสอนน้องแทงสนุกเดี๋ยวเรามาลองเล่นสนุกกันดู
ค่ะ
เดี๋ยวกูสอน
ไม่ต้อง สมมติลูกเป็นลูกฝั่งนี้แล้วกันค่ะมานี่พี่ต้องดู step หนูก่อนลูกแทงสนุกเนี่ยหนูแทงแบบไหนคะลองดูสิคะแทงแบบไหนนะคะ
อืม
ขออนุญาตนะคะผมต้องเอาออกนิดนึงค่ะ
เนาะ
ก้มก้มค่ะก้มเยอะอีกค่ะก้มเยอะอีก
ต้องแทงเลยไหมคะ
อย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวค่อยแทงก็ได้ค่ะ
พี่แต่ว่ามือมันฝืนๆมันต้องมีอะไรทาปะ
อยากให้มันลื่นขึ้น
ใช่
ซึ่งตามหลักสนุกเลยเนี่ยวันนี้พี่ไม่ได้มีช็อคไม่ได้มีอะไรสิ
ลื่นๆลื่นๆลื่น
พี่ทางให้พี่ทางให้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ปกติสนุกนี่ต้องฝนหัวคิ้วก่อนนี่อย่างพี่เนี่ยเวลาฝนพี่ฝนอย่างนี้อย่างเราเนี่ยมีท่าฝนไหมครับใช่ฝนหัวค่ะหัวบิดขยี้หัวนิดนึงเวลาฝนเนี่ยต้องเล่นกับหัวมันเยอะๆค่ะอย่างนี้เลยค่ะทนุถนอม
ๆเออ ชอบให้เล่นหัวเหรอคะ
ใช่ชอบให้เล่นหัวค่ะขยี้ที่หัวเลยค่ะหนูฝนได้ดีมากค่ะพอหัวสนุกโอเคแล้วนะคะลองดูโอเคก้มอีกนิดนึงโอเคค่ะไปค่ะโอเค
อ้าย
เข้าแล้วค่ะเข้าแล้วค่ะเข้าแล้วค่ะ
เข้าข้างหลังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ไม่ใช่โดนจุดโฟกัสไหมคะ
อ๋อ ไม่โดนค่ะ
โดนค่ะอ่ะเมื่อกี้นี่เราแทงโดนแล้ว
ค่ะ
อันนี้ด้วยความที่เป็นโต๊ะบ้านพี่เองพี่บอกเลยไม่มีน้องสนุกคนไหนเคยขึ้นไปแทงบนโต๊ะเดี๋ยวขึ้นไปแทงสนุกกับพี่บนโต๊ะดีกว่าอ่ะมาอ๋อน่าจะขึ้นลำบากอ่ะหนึ่งสองโอ้โหโอเคค่ะโอเค
เออเออ
มาค่ะอ่ะหนูลองก้มค่ะใช่แบบนี้ถูกต้องค่ะ
สีแดงได้ปะ
พี่ว่าสิโอ้โห แม่นมากๆค่ะสุดยอดค่ะสุดยอ้
เย
ด อีกทีหนึ่งค่ะพี่ขอเป็นก้มสิคะก้มดูเหลี่ยมก้มดูเหลี่ยมดูเหลี่ยม
ตรงไหนอันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะกล้องมันบังกล้องมันบังนี่ค่ะนี่ค่ะกล้องมันแอบถ่ายดูนะคะนี่ค่ะ
เอ้ยพี่จับนมหนูเหรอ
เห็นไหมครับวันนี้เนี่ยพี่ได้พาหนูมาฝึกการแทงสนุก
ค่ะ
เวลาเหมียวเหมียวไปเที่ยวได้เจอผู้ชายแบบที่ตัวเองชอบตรงสเปคเนี่ยเหมียวเหมียวเนี่ยจะเข้าไปอ่อยผู้ชายแบบไหนคะ
ปกติก็จะอ่อยด้วยสายตา
พี่ว่าชุดนี้ยังไม่ผ่านเลยเราจะจำลองบรรยากาศว่าบ้านพี่เนี่ยเป็นผับน้องเหมียวเหมียวไปเจอผู้ชายที่ตรงสเปคน้องเหมียวเหมียวจะอ่อยผู้ชายแบบไหนแต่ก่อนอื่นน้องเหมียวเหมียวต้องเปลี่ยนชุดก่อนพี่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนไกลนะเปลี่ยนตรงนี้แหละไป
โอ้ยพี่เบาๆค่ะเบาๆผมหนูยุ่ง ร้อนๆยังไงไม่รู้อะ
ร้อนไหมคะปกตินี่ไปเที่ยวนี่ใส่ชุดแบบนี้ป่ะคะ
โชว์ข้างบนค่ะปกติไม่ค่อยได้โชว์ข้างล่างวันนี้ก็เลยแบบอยากโชว์ข้างล่างบ้าง
มีโชว์ข้างบนโชว์ข้างล่างโชว์ข้างบนโชว์ข้างล่างแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราเจอผู้ชายอย่างที่บอกเลยเรามีแบบว่า step การเต้นยั่วหรือว่ามีการยั่วเขาแบบไหน step แรกเลยของเราคือใช้
สายตาค่ะ
เอาเป็นว่าไม่ต้องมองพี่เราจะจิกด้วยสายตาแบบไหนนะ ค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเพื่อนๆเหมือนเดิมเลยน้องจะเต้นยั่วยังไงให้พี่เนี่ยแบบว่าน้องจะต้องได้พี่กลับไปนอนเลยจัดไปค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ยังไม่ขึ้นค่ะยังไม่มายังไม่มาค่ะยังไม่มาค่ะ
ยังไม่มาอีกเหรอคะ
ยังไม่มาค่ะยังไม่มาค่ะ อ๋อประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ค่ะ
ถามก่อนเลยไหนๆวันนี้เนี่ยเราอยู่กันบนโต๊ะสนุกแบบนี้แล้วเคยมีเซ็กที่ไหนแบบเป็นที่แปลกๆบ้างไหมคะ
อินคามั้งคะ
ในรถเหรอ
ใช่
เล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
ก็อารมณ์เหมือนแบบเมานิดหน่อยอะไรอย่างงี้แล้วแบบกำลังจะกลับบ้าน
แล้วอะไรมันทำให้เรารู้สึกแบบว่ามันต้องมีอารมณ์อะคะ
เฮ้ยยังไม่เคยลองแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยคนเราแบบมันต้องเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างถูกไหม
เป็นไงคะ
มันก็โอเคเลยนะ
เสร็จไหม
เสร็จ
เบาะหน้าหรือเบาะหลังคะ
เบาะหลังค่ะ
แล้วไม่กลัวคนอื่นเห็นเนาะ
ตีสี่ไม่มีใครเห็นแล้วค่ะ
แล้วเกิดอยู่ดีๆเป็นคนมาเคาะปุ๊บแล้วพี่เป็นคนเคาะพี่จะบอกขอแจมหน่อยไหม
ไม่หนูจะเปิดกระจกแล้วบอกขอยัดก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุย
โอ้โห โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปาร์ตี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงเดี๋ยวแม่พี่จะกลับมาแล้ว
โอเค
วันนี้แอบแม่พาหนูมาปาร์ตี้ที่บ้านไปเต้นกันดีกว่าครับผมแล้วก็ก่อนที่แม่พี่จะมาในวันนี้แม่ต้องจากกันมาซะละ
แม่พี่รีบมา
แม่พี่รีบไม่รีบไม่รู้แต่ตอนนี้พี่รีบมากรีบเลยก็คือแบบว่าอยากจะให้น้องเหมียวเหมียว ไปเต้นให้ดูสักหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาเต้นแบบให้สนุกสนานเต็มที่เลยขอเป็นทีละ step step แรกก่อนเลยค่ะพี่อยากจะเห็นสุภาพสตรีอย่างน้องเหมียวเหมียวเต้นค่ะเพลงมา
โห
แล้วถ้าเกิด step ที่2ครับ step ที่2เพิ่มขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่ง อ๋อท่อนล่างมาด้วย ท่อนล่างด้วยนะครับแล้วถ้าเกิด step ที่3ครับ step ที่3มันต้องถึงเนื้อถึงตัวแล้วล่ะ ค่ะ อันนี้คือ step ที่3มันต้องได้มากกว่านี้ค่ะ ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ โอ้ พอค่ะพอ พอค่ะพอค่ะถ้าเกิดใครอยากจะเจอเหมียวเหมียวชอบไปเที่ยวไหนคะถ้าเกิดใครอยากเจอตัวจริงค่ะ
ค่ะ เจอเหมียวได้ตามเอกมัยทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอกมัยทองหล่อ
ใช
เห่มือนกันทุกคนเลยค่ะแต่ชอบไปทางนั้น
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครแบบว่าเข้ามาหาเนี่ยก็สามารถมาแบบ
ทักทายได้ค่ะไม่กัดไม่กัดฉีดยาแล้ว
ทักทายได้ แล้วผู้ชายแบบไหนนะคะที่อยากให้เข้ามาทักทาย
ไม่ตามสเปคก็ได้แต่ขอให้เป็นคนที่แบบว่าให้เกียรตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาเข้ามาทักทายอะไรอย่างเงี้ย
ชอบผู้ชายพูดเพราะไหมคะ
ก็ชอบนะคะจริงๆผู้ชายพูดแบบคำลงท้ายว่าคะจะน่ารักมากเลยนะแบบว่าเงินพอใช้ไหมคะอยากได้เงินเท่าไหร่คะอะไรอย่างเงี้ย เพราะมากเลย
กูว่าไม่ได้อยู่ที่คำว่าค่ะแล้วกูว่าอยู่ที่ประโยคหน้า
เอาจริงเหรอ อ๋อ
โอเคแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามฝาก Facebook IG ด้วยค่ะ
ค่ะฝากไว้นะคะกับ IG นะคะเหมียวพัชชา _rsc นะคะแล้วก็ Facebook พัชริดานะคะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ ABC Game VIP ที่คอยสนับสนุน Private Party ของเราแบบนี้นะคะถ้าเกิดใครอยากมีเงินใช้ไว้จัด Private Party แบบเราก็อย่าลืม add ไปได้เลยค่ะที่ Line at ABC Game VIP เพราะฉะนั้นอยากสนุกสนานอยากมีเงินใช้อยากจัด Private Party add เลยดีจริงๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel เราด้วยเพราะว่าถ้าเกิดกดไลค์เยอะๆจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยพาสาวๆแบบนี้มา Private Party ต่อค่ะ เอ้ยไหน หุยเซลฟี่เหรอไหนโทรศัพท์หุยสวยไหมอ่ะเต้นต่อไปค่ะเต้นต่อไป โอเคค่ะสัตว์เซลจริงด้วยเซลจริงด้วยเซลจริงด้วย พอค่ะพอ พอค่ะพอค่ะถ้าหนูไม่พอ หนูเจ็บนะพอค่ะพอ พอค่ะพอค่ะถ้าหนูไม่พอ หนูเจ็บนะ
พี่จะตีหนูเหรอ
ค่ะ
นะคะ ผู้ชายพูดเพราะนี่เป็นผู้ชายพูดเพราะ
ติดปากเออตาย
อะไรวะ เอามา5 4 3 2
อย่าลืมนะคะสำหรับ อะไรนะ มึงจะขำทำไมวะเนี่ย